สวัสดีครับผมภูผานะครับวันนี้เรามาในนามของเต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับผมจะพามาชมกับเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 ดีเซลคันนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับจะมาในส่วนของกระจังหน้าแนวตั้งสีดำเงาแบบนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับเรามาไล่กันที่ล้อครับล้อจะได้เป็นล้ออลลอยนะครับขอบ15กระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว เป็นประตูแบบแคปนะครับแคปเปิดได้ แล้วก็ด้านท้ายครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยจะดวงน้อยๆนะครับแล้วก็มีรอยเฉียงๆขึ้นไปนะครับไฟเบรก ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ กันชนท้ายสวยงามมากผมบอกเลยว่า เหมือนจะสวยกว่าทุกรุ่นเลยนะครับที่ในความรู้สึกผมแล้วก็ไฟท้ายเนี่ย ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงนี้มือเปิดอยู่ตรงนี้สัญลักษณ์โลโก้ Mitsubishi นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูภายในตัวรถกันเลยว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับเรามาอยู่กันในตัวรถของเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้แล้วนะครับ มาเริ่มกันจากนะครับฝั่งนู้น จะมีถุงลม Airbag นะครับตรงนี้แล้วก็ ช่องเก็บของตรงนี้ วิทยุครับ รองรับในส่วนของ บลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นระบบแอร์แบบปรับ แมนนวล แล้วก็มีช่องไว้โทรศัพท์ตรงนี้นะครับดีเหมือนกันเพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีนะ เกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีด แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้ มีมัลติฟังก์ชันตรงนี้นะครับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงได้เพิ่มเสียงลดเสียง จอมาตรวัดตรงนี้นะครับ ต่อมาที่สำคัญหลักๆเลยก็คือมันจะมีช่องเปิดฝากระโปรงเนี่ยแบบ ซ่อนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กตรงนี้ด้วยก็ในส่วนของปุ่มจับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่มปรับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเครื่องเสียงตรงนี้เดี๋ยวเราพามาดู ส่วนของประตูแคปด้านหลังกันบ้างครับเรามาอยู่กันที่ในส่วนของประตูแคปกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์ตัวไททันเนี่ยจะลึกกว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็คือนี่เวลาเอื้อมมือเอื้อมลึกหน่อย ในส่วนของตัว รีโวหรือว่าอีซูนะครับจะไม่ลึกเท่านี้ตัวนี้ก็ต้องเอื้อมมือลึกหน่อยเห็นไหมปกติมันจะอยู่แถวๆประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีลำโพงมีที่วางแก้วนะครับ ในส่วนของ ลืมบอกไปเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเวลานั่งก็จะให้เรารู้สึกไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับไม่ร้อนเท่าเบาะหนัง มีเบาะแคปมาให้นะครับมีรองหลังมาให้มีพรมปูพื้นมาให้สำหรับท่านใดนะครับที่เน้นในการบรรทุกเนี่ยแล้วก็สามารถ บรรทุกคนไปได้ด้วยเนี่ยก็คันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยแล้วก็ จะบรรทุกได้มากกว่าในส่วนของรถ 4 ประตูนั่นเองนะครับ นั่งพอไปได้นะ ข้างหลังนั่งได้อีก 3 คนพอไปได้อยู่ มีไฟตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูโครงสร้างภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไร บ้าง เริ่มจากฝากระโปรงหน้ากันต่อเลย ฝากระโปรงหน้าจะมีน้ำหนักเบากว่าในรุ่นของ Revo แอบเหน็บนิดนึงนะครับ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าในส่วนของตัว Revo ที่ผมใช้อยู่ก็ ติดโช้คนะครับ เปิดปุ๊บก็เด้งขึ้นเลย ไม่ต้องออกแรง นี่เครื่องยนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆ เราจะมาดูกันที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ว่าดูตรงไหน ก็นี่นะครับจะเริ่มจาก ครับสติกเกอร์มอกครับ ตัวนี้เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะครับ รู้ได้ไงว่าเดิมนี่น็อตนะครับ ไม่มีการแกะการถอดนะครับ เดิม สนิทเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับที่บริเวณนี้ตัวนี้จะมีถ้าเปลี่ยนมาจะไม่มีตัวคำว่า RH นะครับ แล้วก็มีรอยเม็ดอาร์คตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ นี่แหละ ถ้ามีรอยตะเข็บพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นของแท้นะครับ ไม่มีการ ชนหนักหรือว่าเปลี่ยนมานี่ LH แล้วก็นี่ตรงนี้น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการถอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประตูนะครับ บานข้าง ฝั่งผู้ขับ กันต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ แต่ว่ายังใช้ในการสตาร์ทอยู่ แบบนี้นะครับ ดึงออกมาให้ดูกันนี่กุญแจรีโมทแบบนี้ ปึ๊บ มาก็มาดูนี่ครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์ค อืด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 นี่ <laughs> นี่นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ชัดเจน ถ้าทำมาเนี่ยมันจะหายเลย ต่อมาก็ดู ในส่วนของน็อตนะครับ ฝาประตูข้าง ของแคปนี่ตรงนี้ นะฮะ เดิมสนิทไม่มีการนะครับ ถอดเปลี่ยนหรือทำสีใดๆ โอเค มาดูกันที่ฝากระบะต่อ นี่ดูด้านข้างครับ เห็นไหม จะมีรอยตะเข็บอยู่ยาวไปถึงข้างล่างเลย ทางนี้ก็คือเดิมไม่มีการเปลี่ยนสี ไม่มีการทำสีมานะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอน ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ ฝาท้าย นี่นะครับน็อตเดิม ตรงนี้เห็นไหมไม่มีการแกะการถอดนะครับ แล้วก็มาที่นี่ เห็นไหมเดิมคู่เลย โอเค มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ฝั่งซ้าย โอเคนี่รถใหม่ก็จะฟิตๆหน่อย นี่นะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำเพราะว่าถ้าพลิกคว่ำมันจะต้องมีการดัดคืนรูปนะครับเคาะวุ่นวายไปหมดนะครับอันนี้เดิมรับประกันนะครับจากบริษัทกูอินสเปคชั่นนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับสามารถคืนเงินได้ 100% เลยถ้าเกิดว่าไปตรวจตามอู่แล้วพบเจอว่า เป็นรถที่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะครับต่อมาก็มาดูกันที่นี่ น็อตนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเดิมเดิมเดิมสนิททั้งหมดเลยนะครับนี่มีรอยเม็ดอาร์คตรงนี้ เห็นไหมโอเค เป็นรถเดิมๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดของราคากันอีกทีนะครับ เรามาทวนรุ่นกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi 2.5 นะครับเป็นไททันตัวท็อปคันนี้นะครับราคาอยู่ที่389 389,000 บาทเท่านั้นผ่อนฟรีดาวอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นรถกระบะปีใหม่ที่ผ่อนถูกมากๆเลยนะครับหากท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่เต็นท์ปอนรถสวยนะครับที่อยู่ที่คลอง4คลองหลวงอยู่แค่นี้เองนะครับมาง่ายมาไม่ยากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องปอนรถสวยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ